ช่วง เก็บมาคุยคุ้ยมาเล่า
ในช่วงของเก็บมาคุยคุ้ยมาเล่าค่ะ วันนี้นะคะ เรานำทุกท่านมาอยู่กันที่ตำบลหล่อยูนค่ะอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะนำทุกท่านมาชมบรรยากาศนะคะ ชุมชนที่มีความที่แบบว่ามีเสน่ห์แล้วก็เป็นชุมชนที่บวกกับมีแหล่งการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดพังงากันด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับ ผมกุศลธนังผลนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูงนะครับ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ จุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นบ้านแหลมหิน ถือได้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาค่ะ แล้วที่นี่ค่ะ ภาพรวมรูปแบบของการจัดการหรือว่าการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านแหลมหินหมู่ 6นะครับของตำบลหล่อยูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดิมเนี่ยครับก็ชาวบ้านจะมีอาชีพก็คือประมงนะครับแล้วก็เกษตรนะครับ
ประมงค่ะ
เช่นสวนยางสวนปาล์มแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพประมงพื้นบ้านนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยด้วยศักยภาพของพื้นที่ทำเลที่ตั้งนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราอยู่ห่างจากจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมองไปด้านหลังเนี่ย
เนี่ยก็นิดเดียว
ก็ ใช่ครับห่างจากภูเก็ตนิดเดียว แล้วก็ห่างกับจุดท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าจุดสำคัญของจังหวัดภูเก็ต เช่นยอชต์เฮเว่นคอเอนนะครับแหลมทรายนะครับด่านยิดแล้วก็ใกล้จากสะพานตากสินมาก็ไม่ไกลนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จุดต่างๆ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับจึงทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันของกลุ่มชาวบ้านนะครับเกิดการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำวิสาหกิจเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพที่พักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอาหาร แล้วก็ทำให้อบตนี่ครับเข้ามาสนับสนุนในการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของตำบลหล่อยูงของเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามผลักดันให้จุดนี้นะครับเป็นจุดการท่องเที่ยวนะครับ
อืม ค่ะ
เชิงเขาเรียกว่า
เชิญนิเวศ
เชิงนิเวศด้วย
อา
แล้วก็เป็นเส้นทางฮาลาลนะ
ค่ะ
ครับผม
เส้นทางที่แบบว่าเกี่ยวกับ
แล้วก็
เขาเรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปด้วย
ใช่ครับ
หลักๆค่ะ ในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงทะเลแล้ว เรายังสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วย
ครับ เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ
เป็นอะไรบ้างคะ
เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จริงๆเป็นเชิงของวิถีชีวิตที่ชาวประมงพื้นบ้านนะครับเช่น
อาค่ะ
การใช้เรือนะครับไปหาปลานะครับ
อาค่ะ
การวางอวนปูต่างๆ และการทำกิจกรรมทางด้านการประมงเนี่ยครับ
อืม ท่านทะเล
ก็คือแล้วแต่ช่วงเขาเรียกว่าช่วงฤดูของน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำขึ้นน้ำลงน้ำกี่ค่ำอะไรเงี้ยครับแล้วกิจกรรมต่างๆ
อืม
ก็ชาวบ้านก็จะทำในเรื่องของลูปการเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับ
อ๋ ก็ถือได้ว่ามีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพังงาและก็จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งในแผนของการประชาสัมพันธ์นะคะท่านนายกคะมีรูปแบบของการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้าง
ครับคือตอนนี้นะครับเราก็เปิดงานฤดูการท่องเที่ยวของแหลมหินไปนะครับก็ได้รับการตอบรับจากสื่อเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์ของจังหวัดนะครับ
ค่ะ อา เยอะมาก ค่ะ
ในสื่อของ TikTok สื่อออนไลน์ในเพจต่างๆเนี่ยครับแล้วก็มีการแชร์กันทำให้คนรู้จักจุดนี้มากขึ้น
อา ค่ะ อืม
ทุกวันนี้แพที่พักเนี่ยครับ
ค่ะ
จองกันเป็นเต็มตลอดโดยเฉพาะวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เต็มตลอดแล้วทางอบต.ก็จะมีแผนในการพัฒนาต่อไปนะครับเรายังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของการ
เต็ม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำเส้นทางวิ่งนะครับ
อ๋อ
เป็น cross เป็น cross rally นะครับก็คือมีการวิ่ง
ค่ะ
trail แล้วก็เป็นการวิ่งทางเรียบที่
อืม
แถวหมู่6เนี่ยครับ
จัดขึ้น
จัดขึ้นเพื่อให้คนรู้จักพื้นที่ของเรามากขึ้นนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมเรื่องอาชีพนะครับการแปรรูปทางสินค้าชุมชนต่างๆแล้วก็การส่งเสริมไม่ว่าจะเปิดตลาด
ค่ะ อืม เป็นเปิดตลาดเพราะว่า
นะครับ
รู้สึกว่าก่อนที่เราจะมาเดินมาถึงจุดนี้จะมีซุ้มต่างๆอาหารพื้นบ้าน
ครับอันนี้ก็จะเป็นความเป็นมาได้มาจากการเปิดฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็ทำให้ตอนนี้ชาวบ้านรู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ก็จะมีการขายกันได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และต่อไปทุกวันเสาร์เราจะเปิดตลาดชุมชนนะครับเป็นตลาดวัฒนธรรมซึ่งตลาดที่ผู้ปังหนามของตำบลหล่อยูงของเราแล้วก็เป็นแกนเส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวต่างๆยังจุดต่างๆของพื้นที่ตำบลหล่อยูงของเรานะครับ
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา ก็ถือได้ว่าไม่ได้มีแค่กรอบวงเล็กๆ
ครับ
เขาเรียกว่าตำบลเล็กๆแล้วเพราะว่าเราจะกระจายบอกว่าในส่วนของภาคการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เยอะมากๆค่ะแล้วรูปแบบของมาตรการความปลอดภัยกันบ้างค่ะถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจมาท่องเที่ยวที่นี่เรามีมาตรการความปลอดภัยยังไงบ้าง
ครับ ครับไม่ต้องห่วงนะครับตรงจุดนี้นะครับเราจะดูเน้นเรื่องความปลอดภัยในที่พักนะครับจำนวนผู้เข้าพักในแต่ละแพนะครับเราจะมีกำหนดในมาตรฐานถูกต้อง
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ2ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดับถังดับเพลิงนะครับเสื้อชูชีพนะครับเรือต่างๆนะครับในการขนส่งชาวบ้านที่อยู่ในแพนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของไฟฟ้าต่างๆเนี่ย
อา
เราพยายามที่จะเข้ามาควบคุมอบต.เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบและกำกับดูแลร่วมกับทางวิสาหกิจชุมชนอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ อา อันนี้ก็มาตรการความปลอดภัยแล้วในส่วนของการดูแลสิ่งแวดล้อมกันบ้างค่ะถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเนี่ยเรื่องของการดูแลสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศษขยะยังไงมีมาตรการยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เรามีกติกาเลยนะครับว่า1ละครับคือห้ามทิ้งขยะต่างๆเศษอาหารต่างลงในทะเลเลยนะครับแล้วเราก็ยังสอนให้รู้จักในเรื่องของการปลูกป่านะครับปลูกป่าชายเลนนะครับ
ค่ะ ห้ามอา ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็การอนุรักษ์นะครับเรื่องของชาวบ้านก็จะทำธนาคารปูม้า
อ๋อ
นะครับตรงนี้จะมีธนาคารปูม้าแล้วก็อนุรักษ์ในการปล่อยพันธุ์หอยแล้วก็พันธุ์สัตว์น้ำต่างๆในพื้นที่ของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นในส่วนของการบริหารจัดการนะคะรูปแบบของการท่องเที่ยวนะคะที่ทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูนนะคะได้มีการร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านนายกค่ะเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะมาเที่ยวที่ตำบลหล่อยูนมาสัมผัสบรรยากาศข้างหลังดิฉันนะคะบอกว่าสวยงามมากๆค่ะ
ครับ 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 ก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับหล่อยูงนะครับเมืองต้องแวะนะครับหล่อยูงจะไม่ใช่ทางผ่านนะครับหล่อยูงกำลังทำเส้นทางท่องเที่ยวต่างๆนะครับเชื่อมโยงจุดต่างๆอย่างเช่นจุดนี้นะครับหมู่
ค่ะ ค่ะ
6 บ้านแหลมหินนะครับตอนนี้เราเปิดวิสาหกิจชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิงวิถีนะครับไม่ว่าจะเป็นแพที่พักนะครับวิถีชาวบ้านวิถีชาวประมงนะครับเราอยากสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมงให้มาใช้ชีวิตที่นี่ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ที่นี่ ค่ะเพราะว่าที่นี่ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับแล้วก็ จะมีเพจต่างๆนะครับของแพรนะครับติดต่อได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะมาพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านที่นี่กันค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับประธานวิสาหกิจชุมชนหมู่ที่ 6 ตำบลหล่อยูนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะชื่อกันทมณีหลงล่า เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนหมู่ 6 บ้านแหลมหินนะคะ
โอเคและในส่วนของการบริหารจัดการในส่วนของวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ค่ะมีบริหารกันยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเราจะมีการหักรายได้จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในส่วนของกระชัง
ค่ะ
เชิงเกษตรก็จะมีในส่วนของ 2% จะมีในส่วนของ
ค่ะ
แกงไตปลาแห้งของ หมู่บ้านของแม่บ้านกลุ่มวิสาหกิจ
ค่ะ
ก็จะหัก
ประมาณ
2% เหมือนกัน
ค่ะกลุ่มสมาชิกเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ได้วิสาหกิจชุมชนที่นี่
ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนที่นี่จะมีประมาณ 20 กว่าคนค่ะณตอนนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีคนที่จะเข้ามาในกลุ่มเรื่อยๆ แต่ว่าทางเราก็ยังแบบเหมือนกับว่าอยากจัดการในส่วนของวิสาหกิจชุมชนให้มันเรียบร้อยให้ดูแบบเหมือนกับว่าเรา
เรื่อยๆ
ทำให้มันถูกต้องทำให้ชาวบ้านได้มีรายได้
ค่ะ เพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วถึงจะรับเพิ่มในส่วนของสมาชิกค่ะ
จุดเด่นในส่วนที่นี่ค่ะเป็นของสินค้าที่ ชาวบ้านได้ทำเป็นสินค้าอะไรบ้าง
ในส่วนของจุดเด่นจะมีแกงไตปลา มี
อืม
เครื่องแกงของหมู่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็จะมีอาหารต่างๆของชาวบ้านที่เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ อาหาร อืมค่ะ วันนี้ก็เป็นในส่วนของวิสาหกิจชุมชนนะคะในการบริหารรูปแบบของ เงินต่างๆหรือว่าการมีรายได้เสริมของชาวบ้านค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากพูดคุยจากท่านวิสาหกิจชุมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาสัมภาษณ์กลุ่มที่เปิดร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการเจ้าของแผนที่นี่กันค่ะ เราก็มาอยู่กันกับผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของแพที่ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องมาสัมผัสที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวกันละค่ะ
สวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวกนิกาสุมาลีนะคะ เป็นเจ้าของแพสุมาลีโฮมสเตย์นะคะ
อ่า
ซึ่งแพของเรานะคะก็จะเป็นที่พักผ่อนกลางทะเลนะคะ ใครที่แบบว่าชอบสายธรรมชาติสายชิลนะคะ
ค่ะ
แพของเราจะมีกิจกรรมให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะทั้ง
ค่ะ
จะเป็นบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตกปลาตกหมึกนะคะ
อืม
เล่นน้ำพายเรือคายักคือกิจกรรมของเราเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบสนใจอยากพักผ่อนกินลมชมเลนะคะ
ค่ะ อ่า
ชมวิถีชาวบ้านวิถีประมงของหมู่บ้านของเรานะคะ ที่แหลมหิน บ้านแหลมหินตำบลหล่อยูงอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานี่คะมาได้เลยนะคะ อย่าให้หมู่บ้านเราเป็นแค่ทางผ่านอย่างที่ท่านนายกพูดนะคะ เป็นหมู่บ้านต้องแวะแล้วนะคะ ใครได้มาเชิญชมนะคะ มาเที่ยวนะคะ ก็จะมีแบบร้านอาหารให้คุณได้ซื้อกินช็อปเที่ยวนะคะ
อืม
บวกไปถึงได้พักผ่อนบรรยากาศหย่อนใจแบบทะเลแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
คือสวยมากบรรยากาศดีมากก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเที่ยวก็แนะนำมาเที่ยวที่หมู่บ้านของเราได้นะคะ ซึ่งมีแพประมาณตอนนี้ก็ 6-7 แพนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของผู้ประกอบการแล้วก็ประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่นำมาประชาสัมพันธ์
ใช่
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการส่งเสริมเรื่องของ
อืม ใช่ใช่ผลลัพธ์การตอบรับดีมาก
การท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ หมู่ที่ 6 นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ใหญ่คะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมวิวัฒน์มาสตูลผู้ใหญ่บ้านบ้านแหลมหินหมู่6ตำบลหล่อยูงครับ
ค่ะ จุดเด่นของที่นี่ค่ะ ท่านผู้ใหญ่คะมีอะไรบ้าง
จริงๆจุดเด่นของชุมชนของเราก็คือเรา
ค่ะ
มีวิถีชีวิตชุมชนที่ว่า ด้านหลังของเรานะด้านหน้าของเรานะตอนนี้คือเป็นภูเขาด้านหลังเราของเราคือทะเล
ค่ะ ค่ะ มีเขาแล้วก็มีทะเล
ซึ่งเป็นจุด มีเขามีทะเล ซึ่งตาม ฮวงจุ้ยถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆครับ
อ่า ค่ะ
ครับผม
ค่ะ มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างคะที่นี่
แหล่งท่องเที่ยวของเราคือตอนนี้เราตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาแล้วก็มีแพที่พักในหมู่บ้านของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรามีการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ครับ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม มีขูดหอยบ้างมีแล้วก็มีเชิงที่มีที่พักอยู่หกหลังครับผมคือยินดีต้อนรับลูกค้าที่มาจากต่างถิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มาจากที่อื่น คือชุมชนเราพร้อมอะตอนนี้นะพร้อม
พร้อ
ในตอนนี้ ครับ
มที่จะมีการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช่
ขอให้ทุกท่านมาเยี่ยมเยียนที่นี่
ทุกท่านมาเยี่ยมเยียนที่นี่ได้ครับผมชุมชนเรายินดีต้อนรับนะแล้วก็บริการด้วยน้ำใจด้วยไมตรี
ค่ะ
เนาะชุมชนเราต้อนรับเต็มที่ไม่ว่าท่านมาจากไหนนะเรายินดีเสมอครับ
ค่ะ ค่ะ หลักๆที่นี่อะค่ะ มีพี่น้องประชากรประมาณเท่าไหร่คะ ส่วนมากก็เป็นนับถือศาสนาอิสลาม
ชุมชนของเราก็เป็น อิสลามคือมุสลิมอ่ะ 99% ครับ วิถีชีวิตเลยก็อิงกับหลักศาสนาเป็นหลักอยู่
ค่ะ
ประชากรของหมู่บ้านผมก็มีอยู่ร่วม200ครัวเรือนนะแต่ริมทะเลด้านริมเนี้ยก็ประมาณ50ครัวเรือนนะที่ว่าที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะประมาณ50ครัวเรือน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ประชากรก็ประมาณ800กว่าคน นะ
อืม
ทั้งหมดอะ
ค่ะส่วนมากก็ทำอาชีพประมง
ประมงพื้นบ้านส่วนหนึ่งนะแล้วก็ สวนยางสวนปาล์ม
ค่ะ
นะ
หลังจากที่มีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวไปแล้วหรือว่ามีรูปแบบของการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่เนี่ยค่ะพี่น้องประชากรที่เนี่ยประชาชนที่เนี่ยค่ะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นไหม
ดีมากเลยครับตั้งแต่มีโครงการเปิดฤดูการท่องเที่ยวบ้านแหลมหินหมู่6ตำบลหล่อยูงเมื่อที่ผ่านมา
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เข้าเพิ่มมาเยอะ
อืม ค่ะ
ชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ชาวบ้านส่วนหนึ่ง ก็ไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นแล้วก็มา
อ่า
ทำรายได้อยู่ในหมู่บ้านไม่ต้องเดินทางไปไกล
อยู่ที่บ้าน อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วคิดว่าต่อไปอนาคตเราจะเปิดให้โตขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
อืม
คือพี่น้องได้มีรายได้จากในส่วนนี้
ค่ะ
คือเยอะขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะทิ้งท้ายสักนิดนึงค่ะท่านผู้ใหญ่คะเชิญชวนคุณผู้ชมผู้ฟังค่ะมาท่องเที่ยวที่บ้านแหลมหินนี้ว่ามีความพิเศษโดดเด่นจากสถานที่อื่นอย่างไรบ้าง
ครับขอเชิญทุกท่านเข้ามาเที่ยวบ้านแหลมหินหมู่6ตำบลหล่อยูงของผมได้
ค่ะ
ชุมชนของผมยินดีต้อนรับคือวิถีชีวิต ของหมู่บ้านคือว่า
อยู่แบบเรียบง่าย
เรียบง่ายเป็นกันเองนะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยไมตรีจิตครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของท่านผู้ใหญ่เองแล้วก็จะเป็นในส่วนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูนค่ะที่นำมาประชาสัมพันธ์เรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ของตำบลหล่อยูนค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะทิ้งท้ายด้วยของภาพบรรยากาศด้านหลังนะคะแล้วก็ขอบคุณในส่วนของการติดตามแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวจุดนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีเพจให้คุณผู้ชมนะคะได้มีการติดตามแล้วก็มาย้อนรอยมาสัมผัสธรรมชาติวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะคะ
ครับ ครับใช่ใช่ ครับผม
ต้องลาคุณผู้ชมไม่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ